สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Demon นะครับ GR สองร้อย นะครับผม สภาพกริบเลยนะครับ ไมล์หลักร้อยโลนะครับอันนี้ รถสวยนะครับโดยรวม ดอกยางหนาๆเลยนะครับ รถใหม่มาก ท่อเดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลย เครื่องยนต์เงียบๆเลยนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูไมล์กันนะครับ รถเลี่ยมเลยนะครับคันนี้ ไร้ริ้วรอยเลย ไมล์อยู่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า โลนะครับผม รถไมล์เก้าร้อยโลนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ